How to ทิ้งของที่ สิบสอง ราศีเก็บไว้แล้วดวงตุ๊บต้องทิ้งด่วน ถ้าอยากมีโชคดีๆไหลมาเทมา ก็ต้องสกัดของเก่าทิ้งซะ ของบางอย่างเก็บไว้กับตัวอาจจะปิดกั้นความปังที่เข้ามาก็ได้นะครับ ถ้าอยากดวงดีตลอดปีมามูให้สุดอย่าหยุดกันนะครับทุกคน มาดูกันว่าของควรทิ้งของ สิบสอง ราศีมีอะไรบ้างราศีเมษ ราศีเมษเป็นประเภทที่ทำทุกอย่างด้วยสองมือของตัวเอง โลกสวยด้วยมือของเรา ไม่ชอบให้ใครมาเป็นฮีโร่ปกป้อง จะใช้ชีวิตแบบอิสระที่เลือกเอง แต่อีกใจก็อยากเป็นใครสักคนที่มา support รักอิสระแบบนี้ควรทิ้งเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่มาหลายปี เพราะจะไปลดอิสระของชาวราศีเมษ แถมยังทำให้พลาดโอกาสดีๆไปอีกด้วย ทิ้งด่วนเลยนะครับ ราศีพฤษภ เพื่อนๆชาวราศีมีทักษะการสื่อสารที่ดี พูดจาเก่ง ถามปุ๊บตอบปั๊บ ชอบความยืดหยุ่นของชีวิต มีความตรงไปตรงมา สิ่งที่ควรทิ้งคือจานชามเก่าๆ อาจทำให้ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมข้างได้ ถ้าทิ้งไปรับรองว่าแข็งแกร่งขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียว เปย์ตัวเองด้วยการซื้อใหม่ เสริมให้ความสัมพันธ์ในชีวิตหวานเหมือนน้ำตาลอ้อย ราศีเมถุน เรียกได้ว่าเสน่ห์ของราศีเมถุนคือการเป็นกันเอง การเปิดใจให้ใครต่อใคร สามารถเข้าถึงความคิดของคนอื่นได้ แต่สิ่งที่ควรทิ้งลงถังขยะด่วนๆคือชุดชั้นในเก่า เพราะจะไปลดความดีในตัวเรา ความทะเยอทะยานไม่เป็นธรรมชาติ สัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบแบบสุดๆ ถ้าเก็บไว้กับตัวรับรองว่าหน้าหมองออร่าไม่จับอย่างแน่นอนราศีกรกฎ เวลาอยู่ใกล้ผู้คน เราจะทำตัวยุ่งเหยิงไว้ก่อน แต่กลับมีทัศนคติการ take care ผู้คนที่ดีเอามากๆ ถ้าใครนะครับชอบอยู่เงียบๆคนเดียว เป็นแบบ introvert เราจะถอยห่างทันที สิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้คือของขวัญจากคนที่ไม่ชอบ เพราะถ้ายิ่งเก็บไว้แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะห่างเหินมากยิ่งขึ้น เลี่ยงได้เลี่ยงเถอะครับ ดวงตุ๊บขึ้นมาจะแย่เอานะ ราศีสิงห์ดูเหมือนว่าราศีสิงห์นี้จะไม่ค่อยชอบคนที่มีบุคลิกซุ่มซ่ามเลอะเทอะครึ่งครึ่งกลางๆเลยจะเลือกรักคนที่ไม่มีบุคลิกแบบนั้นและยัง fail กับสถานที่ที่พยายามฝืน enjoy อีกด้วยควรทิ้งรองเท้าที่ไม่ได้ใส่ถ้าไม่ปล่อยวางมัวแต่เสียของเสียได้ทุกอย่างจะน่าเบื่อรู้สึกขี้เกียจไม่อยากลงมือทำอะไรอาจทำให้โชคหดหายปิดกั้นความปังก็เป็นได้ราศีกันชาวราศีกันเป็นประเภทที่แสดงอำนาจมากขึ้นด้วยการติดตามใครมากกว่าเป็นศูนย์กลางของความสนใจอาจไม่เก่งในการทำอะไรด้วยตนเองแต่มีความยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้ากับทุกคนเครื่องประดับที่ไม่ชอบคือสิ่งที่ควรทิ้งที่สุดเพราะถ้าเก็บไว้ใกล้มือจะสูญเสียความเป็นตัวเองร่าเริงเข้าไว้แล้วใจจะ happy ราศีตุลราศีตุลนั้นไม่ชอบความหยาบคายและเรื่องทะลึ่งตึงตังเข้าถึงสิ่งรอบข้างได้ยากแต่กลับทำให้คนรอบตัวนั้นชื่นชมว่ามีเสน่ห์ซะงั้นเลยจะไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้เข้าสังคม สิ่งที่ควรทิ้งเลยคือสินค้าแบรนด์เพราะจะกลบความเป็นตัวเองกลายเป็นคนขี้โกหกหรือว่าโอ้อวดได้แต่ถ้าไม่กล้าทิ้งลองส่งต่อในราคามือสองก็ดีนะครับราศีพิจิกชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีสมาธิและ passion ในการทำงานแบบสุดๆมีความอดทนในการทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จในทางกลับกันดันขาดความยืดหยุ่นสิ่งที่ควรทิ้งคือหนังสือเก่าถ้ายึดติดกับมันมากไปความดื้อรั้นจะเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้ความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ความสัมพันธ์สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นทิ้งโลดราศีธนูสิ่งที่ดีเกี่ยวกับตัวเราคือเราเป็นคนที่แสดงออกตรงๆว่ารักไม่มีลับลมคมในตรงไปตรงมาแต่อย่าฝังใจกับอดีตเพราะสิ่งที่ควรปล่อยวางคือของที่ได้จากแฟนเก่าถ้าเก็บไว้ที่ทิ้งอาจจะทำให้หลงตัวเองมากยิ่งขึ้นมั่นใจจนเกินตัวสุดท้ายเสียความเป็นตัวเองหรือจะส่งคืนเจ้าของเก่าก็ได้นะครับถ้ายังติดต่อกันได้ราศีมังกรชาวราศีมังกรมีความสามารถในการบรรลุเป้าหมายและมีโอกาสมากมายที่คนรอบข้างเสนอให้แต่ตัวเองเป็นคนเข้มงวดจนบางครั้งคนรอบข้างก็ต่อต้านยิ่งพูดเสียงแข็งความขัดแย้งก็ยิ่งมากขึ้นควรทิ้งปากกาเก่านะครับถ้ายังเก็บไว้ความเข้มงวดจะยิ่งมากยิ่งขึ้นเพื่อนร่วมงานอาจลอยแพเราได้งานอาจจะพังตามมาราศีกุมเสน่ห์ของราศีกุมคือความนุ่มนวลชวนฝันเหมือนสายลมอ่อนๆมีความจีเนียสและมีความสมดุลควรทิ้งเอกสารเก่าๆที่ผ่านมานานเป็นปีไม่งั้นอาจสูญเสียความสมดุลถูกมองว่าความสดใสที่เห็นไม่จริงใจจะเสแสร้งทำมาเพื่อบางอย่างควรทิ้งแต่เนิ่นๆแต่ก่อนคนอื่นจะมองเราไม่ดีกว่านะครับราศีมีนชาวราศีมีนมีความสามารถซ่อนอยู่จะฉายแววออกมาได้ก็ตอนที่มีจิตใจสงบเท่านั้นห้ามเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีเด็ดขาดไม่งั้นดวงตกอย่างแน่นอนควรทิ้งกระเป๋าสตางค์ที่สีฉูดฉาดเพราะเป็นสีไม่มงคลของราศีมีนนะครับเพราะไม่ให้ตัวเองนั้นฟุ้งซ่านคิดมาคิดไปเรื่อยมโนไปเองควรมีกระเป๋าสตางค์สีอ่อนๆรับรองว่าเงินไหลมาเทมาได้ซื้อใบที่สองสำรองอย่างแน่นอนเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าราศีใดนะครับที่ควรทิ้งปากกาเก่าเอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม